งะงำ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 กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OSAPTV นะครับผมกลับมาอีกครั้งครับผมกับเกม King of Crab นะครับซึ่งเกมนี้ผมก็เล่นไปประมาณ 2 ครั้งแล้วมั้งที่ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูใครยังไม่ดูก็ลิงก์ด้านบนเลยนะครับคิดถึงกันนะเราไปเล่นกันเลย การเล่นของเกมนี้ก็ทุกคนน่าจะรู้ครับคร่าวๆ รู้สึกว่าปูจะมีการอัปเดตขึ้นมาใหม่นะครับ skin ปู น่าจะเปลี่ยนแปลงนะไอตัวนี้ยังตัวเดิมอยู่เลย หรือเปล่าหรือผมไม่ได้เข้ามานานมีปูหลายแบบนะครับปูสามัญชนหายาก หายากมากก็มีนะแต่ละตัวนี่หายากเป็นพิเศษก็มีไอตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ยหายากเป็นพิเศษ โอ้โหปูดูปูระดับตำนานเหมือนหุ่นยนต์ไงไม่รู้ใครจะสู้มันได้วะเนี่ยดูตัวสุดท้าย หมวดของเกมนะครับจะมีหมวดราชานะครับสู้กับผู้เล่นอื่นเพื่อเป็นราชาแห่งปูหมวดพิเศษอันนี้ผมยังไม่ได้เล่นน่าจะเป็นแรงมั้งโอเคเราจะมาเล่นหมวด ราชากัน ว้าว ตอนนี้อันดับหนึ่งอยู่ที่ 590,000โอ้โห มึงเล่นมากี่ชั่วโมงวะเนี่ยดูเลยกันเลย ตอนแรกก็หาเก็บ สะสมไปแล้วก่อนไอตัวปูที่มันไม่มีชื่อบนหัวนี่เป็นบอทนะครับตัวผู้เล่น ต้องมีชื่อข้างบนนี่มันตัวเนี้ยตัวที่เรียบร้อยเมื่อกี้ ตัวที่ตายแล้วเมื่อกี้นี่มันตัวเนี้ยมันตัวเนี้ย ช่วงแรกแล้วก็เก็บกับปูตัวเล็กๆไปก่อนนะครับ ลองครับเฮ้ยอันนี้ผู้เล่นเราไปสู้เราถอยครับเราถอย อย่าตามอย่าตาม โอเคมันปฏิเสธการต่อสู้กับเราอีกอย่างเรายังไม่มี item นะครับอยู่ใน map ก็จะมีกล่อง drop ในกล่องนั้นก็จะมี item ถึงมี item ดีๆตัวเล็กก็จริงนะครับก็สามารถสู้กับตัวที่ใหญ่กว่านี่ครับอันนี้ก็เป็น item นะอันนี้เราจะเป็นไม้ แล้วก็จะมีจำนวนการโจมตีด้วยนี่ครับมันจะมีกล่อง drop แบบนี้ โอ้แล้วได้ค้อนครับ เอ้ยตัวนี้ใหญ่ไม่สู้ไอ้เหี้ยไอ้ตัวนี้มัน skin ปูระดับตำนานเลยด้วยว่ะที่เราดูอะเมื่อกี้เฮ้ย ตายเหรอโดนปูตัวใหญ่กินไปแล้วเมื่อกี้ โอเคเราจะมาลองกับกุ้งล็อบสเตอร์ให้ดูนะครับ ถ้าเรามี item นี่ครับนี่ครับโอ้โหเป็นไงครับ3ที ถึงกับวูบครับผมตัวแตกเลยดิครับโอ้ยตัวนี้มี item ไม่สู้ครับไม่สู้ เฮ้ยนี่ครับนี่ผู้เล่นอันนี้ผู้เล่น เฮ้ยมีตัวใหญ่มาแกมว่ะ ถอยถอย เฮ้ย อย่า เฮ้ย โอ้โห แมว เดี๋ยวมันโดนตีโดงตีจะชัด ถ้าเราฆ่าผู้เล่นด้วยกันได้มันก็จะขึ้นคิวให้ด้วยนะครับดูคะแนนเรา 2,800 ไอสัตว์ตัวที่หนึ่งเดี๋ยว 650,000 จะเป็นชื่อเดิมอยู่เลยยังไม่มีใครล้มได้เลยนะครับเฮ้ยตัวนี้ขวด ขวดตัวนี้ก็เป็น item นะครับแต่ตีได้แค่ครั้งเดียว เรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องรีบครับผมเฮ้ย สักหน่อยดิ อ่าฮ่าได้แล้วครับ1 kill ไอ้นี้อยากลองเหรอเฮ้ยตัวนี้เอา item รู้ว่า item ตัวนี้มันแรงโอ้เราไปก่อนเราไปก่อนเราไปที่อื่นดีกว่า ไม่เอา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  บอกกูว่าเอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ย กูขอโทษ ได้นะ ลองดูดิ เรามีโล่ครับเรามีโล่ครับโล่แตกแล้วครับเอาดิครับเอาดิครับเอาดิครับนิดเดียวนิดเดียว เราได้เริ่มไหม <laughs> สูสีมากแล้วเมื่อกี้
Nope.
ไม่ไหวหรอไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ตัวมันแข็งกว่าตัวมันแข็งกว่าเฮ้ย เอาไปรับเอาไปครับปูไทยเหรอปูไทยเหรอได้นะได้นะได้นะ ไม่สู้ไม่สู้โอเค เราหา item ต่อเฮ้ยอันนี้อะไรวะ โอ้ไม่โอ้ โอ้ นี่มัน เฮ้ยเอา item หมดไอสัตว์ กูลืม <laughs> เมื่อกี้มันยิงได้แค่ครั้งเดียว กูตาย โอเค สัตว์เอ้ยเกือบไม่รอด กูขอโทษกูขอโทษ ขอโทษ เวยเลยโอเค ลองหน่อยดิลองหน่อยดิ โอ้โห4 ครั้ง เรียบร้อยครับ เฮ้ย อะไรนะไส้กรอกเหรอโอ้ ลองหน่อยดิ เฮ้ยน่าจะแรงนะมีเสียงแบบมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยอะเวลาเก็บเมื่อกี้ ลองกับตัวนี้ดิแรงไหม โอ้โห damage ทีละ50ครับ แรงแรงไส้กรอกไส้กรอกทองคำแม่งแรงว่ะ ขอลองกับผู้เล่นหน่อยดิ แจม ไอ้บ้าเอ้ย มันหนีไปก่อนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอ้ยเหลือแค่3 ทีเองว่ะ3 ที อย่าวิ่งหยุด โอ้โห ถ้าเหลืออีกทีหนึ่งเรียบร้อยนะเมื่อกี้ เฮ้ยอันนี้ใช่ไส้กรอกกันไหมวะ อันนี้ไส้กรอกแดงวะ อันนี้สงสัยจะไม่แรงไม่มีเอฟเฟกต์ประกอบเลยเวลาเก็บ โอ้นี่ damage 30ตีตัวเล็ก ฮัลโหล โอ้โอ้โอ้ตอนนี้คะแนนเราก็20,000แล้วนะครับ อยากลองแข่งไส้กรอกไหมล่ะครับไส้กรอกไหมครับอ๋ออ๋อ บ้าเอ้ยเอ้ยไอตัวนี้เอาตัวนี้มันจะฉวยโอกาสใช่ไหม อย่าไอ้น้อง อย่ามาห้าวอย่ามาห้าวตัวเล็กที่เดียวเฮ้ย สเปนนี่แล้ววะ เฮ้ยไม่ขีดได้แค่3 ครั้งว่ะเฮ้ย โอ้หมดแล้ว เฮ้ย โดนเผาโดนเผา หมัดเปล่าวะ เฮ้ยทำไมเลือดกูลดวะ ทำไมเลือดลดวะน่ะคืออะไรวะเฮ้ยไอตัวนี้ก็ แจมแจม แจมแจมแจม เรียบร้อยโอเค ไม่มีใครมา โอ้โห นี่ ดาบสตันโลหะไหนไอตัวไหนเมื่อกี้ เฮ้ยทำไมเลือดลดวะ ตอนนี้คะแนนแล้วก็ 24,000 แล้วนะครับอยู่ที่อันดับที่20นะตอนนี้ ลองหน่อยดิ ลองหน่อยดิ เฮ้ย เฮ้ย ยังไงก็ต้องสู้เอา เฮ้ยตัวแข็งตัวแข็งเลยตัวแข็งครับตัวแข็งครับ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 เรียบร้อยครับเอาไงครับ เอเทมหมดครับกูตายกูตาย ว้าย กูตายกูตายว่ะว่ากูตายอ่ะ เรียบร้อยครับ อ่าฮะ ยังไม่ตายหรอกนะ ยังไม่ตายหรอกนะครับ ยังมีต่อยังมีต่อ กูงงกับชีวิตกูมากเลย ทำไม damage ไม่โดนตัวกูทำไมเลือดกูลดเองวะ กูตาย ตายไปซะไอ้เหี้ย ดีนะ อ้าวมึงห้าวเหรอไอ้เหี้ย มาดิมึงมาดิมึงอย่าวิ่งไอ้สัตว์ถ้ามึงเก่งมึงอย่าวิ่ง2 คิวแล้ว แหมทำเป็นห้าว อะไรครับ อะไรครับ อะไรเป็นอะไร โมโหแล้วนะ โดนฆ่าทั้ง 2-3 ทีแล้วเนี่ยกูงงกับตัวกูมาก <laughs> ทำไมวะ ทำไมเลือดมันลดเองวะ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะฮะ กูเก่งจริงกับตัวเล็กเนี่ย <laughs> ว่าไงครับ ว่าไงครับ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  น่ะ เลือดลดอีกแล้วทำไมวะ แจมหน่อยดิแจมหน่อยดิโอ้ยแจมไม่ได้เลือดมันลดว่ะเอาไอ้เหี้ย เน็ต เน็ต วันไหนอัดดีๆไม่มีครับต้องให้กูอัดใหม่โมโหแล้วโมโหแล้ว มาดิมาดิ โมโหแล้ว แมงมุมเหรอไม่สู้ครับเฮ้ยดาบว่ะ กูจะวิ่งชนอย่างเดียวเลยตอนนี้ มาดิไอตัวใหญ่เนี่ยกูอยากลองเหมือนกัน มาดิมาดินี่ครับ4 ทีครับหายครับผม มา มึงมาดิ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  มือเปล่าได้มามึงเอาวะ ไอสัตว์ เด็ดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยไอ้นี่มีปืนว่ะ ไอ้เหี้ย กูยิงปืนก็เปลี่ยนเหรอไอ้สัตว์ มึงมั่วแล้วไอ้เวน เอาตามมายิงกูนะ ยังไม่เลิกยังไม่เลิกมึงยังไม่เลิกมึงยังไม่เลิกอีก เฮ้ยนี่มันกล่องอะไรวะ กล่องสำหรับราชาเหรอ ปูธรรมดาเปิดไม่ได้เหรอ อะไรวะ แยกชนชั้นกันงั้นเหรอ ตียังไงมันพังเนี่ยโอ้โห damage ลดโคตร damage ก็น้อยตีรถก็ยาก ไอสัตว์ กูอยากรู้ว่าในกล่องนี้มันคืออะไรกูอยากรู้ตัวอื่นจะเพิ่งเข้ามา โอ้โหหุยดาบ โอ้ เอ็กคาลิเบอร์หรือเปล่าเนี่ย ขอลองหน่อยดิ โอ้โห damage 71โอ้ ฟัน4 ครั้งเท่านั้นแหละ ถึงกับตัวแตกไปเลยทีเดียว กูขอลองกับผู้เล่นหน่อยดิ ขอตัวใหญ่ๆเลยนะ โอ้โห มหาอุดแล้วเนี่ย มีโลกกัปตันอเมริกันด้วย เฮ้ยเฮ้ยกูดูอะไรวะเนี่ยโอ้โหราชา เอ็กคาลิเบอร์กูยังไม่ได้ฟันเลย โอ้โห โอเคครับผมสำหรับเกม King of Crab นะครับ กลับมาก็มาเล่นก็สนุกเหมือนเดิมครับสนุกเหมือนเดิมสนุกเหมือนเดิม โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนบาย